อาหารที่อร่อย แล้วก็แพงแพงเพื่ออร่อย แล้วก็มากเกินไปก็นอกเวลาเกินไป <coughs> ปรุงแต่งรสล่อหลอกให้กินเกินไปมากเกินไปนี่หยุดกันเสียที มันจะไม่เสียเงินเปล่ามันจะไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เงินเดือนมันก็จะเหลืออยู่ แล้วก็หยุดสูบบุหรี่ หยุดกินเหล้า ซึ่งเป็นของกินที่ไม่ควรจะกินหรือมันเป็นของเกิน สูบบุหรี่เพื่อ ทำให้ร่างกายมันเสียหายไปโดยเร็ว เป็นโรคภัยไข้เจ็บ มันก็ทำให้เงินเดือนไม่พอใช้ กินเหล้าเพื่อให้อยู่ดีๆให้กลายเป็นคนบ้า มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เงินเดือนไม่พอใช้ หยุดสูบบุหรี่หยุดกินเหล้าสองอย่างเท่านั้นนะเงินเดือนก็จะกระเตื้องขึ้นมาในทางที่มันจะพอใช้ ก็มันไม่ไปทำผิดทำให้เสียหายเกิดโรคภัยไข้เจ็บเกิดคดีถ้อยความอะไรต่างๆที่ต้องเสียเงินอีกส่วนหนึ่งต่างหาก เศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นเพราะว่าอย่าไปทำในส่วนเกินอย่างนี้